สวัสดีทุกคนพบกับช่องน้องเฟิร์สรีวิวอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว ไม่ได้รีวิวขนมละ เราจะมารีวิวต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ที่บ้านมีพื้นที่น้อย แล้วก็ต้องการพื้นที่สีเขียวบนโต๊ะคอมหรือว่าโต๊ะทำงานนะทุกคน น้องมีชื่อว่าออมชมพู อยู่ในสกุลเงินไหลมาหรือว่าซิงโกเนียม แล้วก็อยู่ในวงอาราซี่หรือว่าวงบอน สังเกตได้จากใบเลยเนี่ยทุกคน น้องใบเหมือนต้นบอนกระดาษที่เราพบตามข้างทางมาก น้องเนี่ยเป็นไม้พุ่มที่จะแตกกิ่งก้านสาขาออกทางด้านข้างเนอะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เหมาะกับซื้อมาปลูกสุดๆ เราได้มาจากตลาดจตุจักรมีน อือฮึ ต้นละสิบบาทก็ได้มา ต้นกอใหญ่ประมาณนี้เลย แต่เราปลูกมาได้ประมาณสามเดือนแล้ว กอน้องก็เลยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ น้อง ด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยแตกกอเป็นพุ่มใหญ่ๆ ทำให้ เหมาะกับการปลูกเป็นแบบไม้กระถางวางไว้หน้าบ้านมากๆ ถ้าปลูกเป็นกอใหญ่ๆได้ก็จะสวยมากๆเลย ด้วยความที่ใบของน้องชมพูเนี่ย มันก็จะเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสามารถแยกออกมาจากออมนาคหรือว่าออมเงินได้นะทุกคน ซึ่งออมนาคเนี่ยใบมันก็จะออกสีเหลืองๆหน่อย แต่ช่วงแรกก็จะใบสีชมพูเหมือนกัน ซึ่ง แยกออกก็ยากอยู่ดี แต่ก็มีจุดเด่นกันคนละแบบนะ อืม อยากให้สอยมาทั้งสองต้นเลย เพราะว่าสวยทั้งสองต้น น้องเนี่ยชอบอยู่ในแดดรำไร แล้วก็ชอบความชื้นปานกลาง อาจจะชื้นมากก็ได้ แต่ก็อย่าให้มันแฉะ ชอบชื้นแต่ไม่แฉะ แล้วก็แดดรำไร พยายามอย่าให้น้องโดนแดดจัดนะ เพราะถ้าน้องโดนแดดจัดใบสวยๆของน้องก็จะไหม้ไปหมดเลย เราแนะนำมากๆเลยสำหรับใครที่อยากปลูกไม้กระถางเล็กๆ เอาไว้วางตรงโต๊ะคอมหรือว่าไว้ประดับบ้าน น้องเนี่ยทั้งเป็นไม้มงคล แล้วก็ ยังให้ใบสีสวยสดอย่างนี้ด้วยทุกคน อืม น้องเนี่ยจะโต ไม่เร็วไม่ช้านะ ปลูกสักพักก็จะได้กอประมาณเราเลย อือฮึ แต่พอโตแล้วเนี่ย เราสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆ เพราะว่าพอต้นไม้สกุลพวก บอนเนี่ย เวลามันโตอ่ะ ถ้ามันเป็นประเภทไม้เลื้อย มันจะแตกรากอากาศออกมาทุกคน อย่างเช่นมอนสเตอร่า พลูด่าง พลูราชินีหินอ่อน หรือแม้กระทั่งต้นออมนาคเองก็เช่นกัน ออมชมพูก็เป็นหนึ่งในต้นไม้วงบอน ดังนั้นมันมีรากอากาศ พอต้นโตมากๆเนี่ย มันจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมามากขึ้น ซึ่งมันจะมีรากอากาศห้อยลงมา เราสามารถตัดต้นนั้นไปปักชำได้เลย ซึ่งเราก็ได้ต้นใหม่ไปฟรีๆ เป็นการสร้างรายได้จากต้นทุนที่ถูกแสนถูก แต่เราสามารถสร้างรายได้อย่างเท่าทวีคูณจากต้นไม้ต้นเล็กๆต้นนี้ แล้วก็สามารถเอาไปแจกจ่ายเพื่อนๆ เอาไปให้แฟนเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ก็ได้ ดังนั้นอย่าลืมไปสอยน้องมานะ โดนน้องตกแล้วหรือเปล่าเนี่ย น่ารักซะขนาดนี้ เราก็โดนตก เราเห็นแวบแรกเราชอบเลย สามารถหาซื้อน้องได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไป ตลาดต้นไม้ จตุจักร จตุจักรมีน หรือตลาดต้นไม้บุญยง ตลาดต้นไม้คลองสิบห้าต่างๆนานา เราสามารถไปหาซื้อน้องมาได้หมด น้องเลี้ยงง่ายมากๆ อย่าลืมไปหาซื้อน้องกันมานะ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ของเราเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ ถ้าอยากให้เรารีวิวต้นไม้อะไรอีกเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย